มาลงมาเลย
ดีไซน์ลงไปก่อนเลยพี่ไปก่อนดีไซน์ไปก่อน
โอเคโอเค
เมื่อกี้ดีไซน์ลงไป
ห้ามหักนะ
เมื่อกี้พี่ลงไปก่อนแล้ว
ห้ามหัก
โอเค แม่กุ้งรออยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนู้น ทุกคนตามไปกันเลย
หนึ่งสองสามเริ่มเลยใครขึ้นฟลามิงโก้ได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ
ไม่เอาแล้ว ดีไซน์ทีวี
ใส่เสื้อชูชีพมันก็ลอยสิคะ
ไปเล่นเลยได้ไหม
ไปมีได้ได้เลยอ่าแม่กุ้งลงเล่นด้วยนะแล้วก็มีเสื้อชูชีพด้วยลงไปได้เลยค่ะ
แม่กุ้งลงไปก่อน
อ่าแม่กุ้งลองลงไปก่อนว่ามันลึกระดับไหนของแม่กุ้งเนาะ
โอ้
อาเจ้าโอ้ อกแต่ที่อูนี่ไม่ใช่อะไรนะเย็น <laughs> มีเสื้อชูชีพมาลอยได้เหรอโอ้โห ไปใครจะไปสไลเดอร์คนแรกคะ
ดีไซน์
<laughs> อะไรอะไร <laughs> อ่านี่นี่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปสไลเดอร์นะแม่มีเกมให้เล่นนะ
เกมอะไร
นี่ไงฟลามิงโก้ใครขึ้นฟลามิงโก้ได้ก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาฟลามิงโก้มากลางก่อน ดูพี่ใหม่มาแล้วนะทุกคน อ่ะ
เอาใส่ใหญ่
เดี๋ยวขอพี่ใหม่ช่วยจับฟลามิงโก้ให้นะคะเออหรือว่าไม่เอาจับปล่อยมันดิ้นมันจะขึ้นยาก ใช่ เราจะมาแข่งกันขึ้นฟลามิงโก้
แม่สายใหญ่มันขึ้นไม่ได้
อ้าวก็ความยากไง <laughs> อ้าวเร็วพี่แกพร้อมหรือยังไม่กุ้งจะนับแล้วนะ
พี่ชาย
<laughs> หนึ่งสองสามเริ่มเลยใครขึ้นฟลามิงโก้ได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ
ไม่เอาแล้ว
อะไรล่ะไม่เอาแล้ว
เอาแล้ว
มันเป็นยังไง
มันลึก
เอาแล้วครับดีไซน์กำลังพยายามใหญ่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ เขาจะขึ้นฟลามิงโก้ได้หรือเปล่านะทุกคนมาลุ้นกัน ระวังลื่นด้วยนะคะ โอ้ ถือว่ายังถือว่าไม่ได้ยังถือว่าไม่ได้
พี่ชายถือมาให้พี่หน่อย
อ้าวเดี๋ยวพี่เกลขึ้นได้พี่เกลก็ชนะเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว แม่มาถือให้อ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าชนะร่วมกันเพราะว่าดีไซน์ลากฟลามิงโก้มาให้พี่เกลเนาะโอเคไหม ไปใครจะไปสไลเดอร์
หนู
ไปใครจะไปสไลเดอร์ไปเลยค่ะ
ไปด้วยกันสองคน
นี่นี่นี่โอ้โหดูสไลเดอร์ของเรา ไปเร็วแม่รอข้างล่างนะคะ แม่ฟลามิงโก้หลบให้ก่อน มามามาวู้ฮู้ ลองนี้นะ มันจะย้อนแสงหน่อยนะมันจะมืด มาเลย เป็นไง สำลักไหมจมไหม
ไม่
ไม่ใช่ป่ะโอเคดีไซน์ลงมาเลย จมจมจมเป็นไงสำลักไหม ได้ไหมได้ไหม อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะไปบ้างนะ ไปค่ะทุกคนเรามาขึ้นสไลเดอร์กันดีกว่า จ้า นี่นะทุกคน เอาฟามิงโก้หลับให้หน่อย ป้าพายุจะลงแล้ว ไปเลย ไปเลย พี่เกลผลักไว้กู
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ เกลลี่จะพาทุกคนไปเล่น สระนะคะ สระว่ายน้ำ โอเคนะคะเดี๋ยวให้ดิฉันลงไปก่อนอ่ะพี่ไปก่อนเลย
มาลงมาเลย
ดิฉันลงไปก่อนเลยพี่ไปก่อนดิฉันไปก่อน
โอเคโอเค
เมื่อกี้ดิฉันลงไป
ห้ามหักนะ
เมื่อกี้พี่ลงไปก่อนแล้ว
ห้ามหัก
โอเค แม่กุ้งรออยู่ข้างล่างนะคะตรงนู้น ทุกคนต่อไปกันเลย เดี๋ยวอยากจะ นะเข้าจมูกไหม
เสียงกรี๊ดดังมากเลย
ยังไม่ทันได้เดินก่อนเลยมันลื่นลงมาแล้ว
เหรอก็เลยกรี๊ดเลยเหรอ ดีไซน์กั้นหายใจทันไหม
กั้นหายใจทัน
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
ว้าวอะเดี๋ยวเรามาแข่งกันดำน้ำไหม
โอ้โหไม่เอา
โอ้โหนี่ตอนนี้ใส่แว่นพร้อมแล้วนะดีไซน์จะดำน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูสีดำได้ไหมคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเป็นพยุนเกยตื้นเลย
พญานาค
ตัวเด้งดึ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 ง
เราไปว่าแบบพญานาค
ไหนว่าพญานาคยังไง โอ้โห อ๋อเอาไม่ในท่าพญานาคยังไงเอาพี่เกลก่อนพี่เกลท่าพญานาคยังไงนะ อธิไซน์ท่านางเงือกค่ะ นางเงือกเอวอ่อนมากเลยอ่ะ เอาพี่เกลค่ะ โอ้อันนี้ท่าพญานาคแล้วทุกคนเขาบอกว่าท่าพญานาค พญานาคหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเนี่ย
หนูจะมาขึ้นฟามิโก้
อ่ะ
โอ๊ย
ขึ้นได้ไหมดูสิ
ไม่ได้
อ่ะลองลองขึ้นแบบนี้แบบไม่ต้องขึ้นขอบสระ จะขึ้นได้เปล่า
โอ๊ย
ใครขึ้นได้เดี๋ยวมีรางวัลให้อ่ะปะ
กี่บาท พี่ใหม่ตัวสูง
ห้ามห้ามมีคนจับให้นะ
ว้ายพี่
พี่เกลคนแรกจะคว่ำแล้วนะทุกคน อุ้ยลึกมากลึกมากพี่ใหม่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเร็วเร็วเร็วผลักพี่ใหม่ลงไปอย่าพี่ใหม่ขึ้นได้เร็วเร็ว คนนี้จม พี่ใหม่ขึ้นได้แล้วผลักพี่ใหม่ผลักพี่ใหม่ผลักไปเลยผลักไปเลย
แต่งหน้ามาสวย
แต่งหน้ามาเพื่อลงสระไปแล้วดีไซน์แล้วพี่ใหม่จะขึ้นได้แล้วเร็วอย่าพี่ใหม่ขึ้นได้อย่าพี่ใหม่ขึ้นได้อย่าพี่ใหม่ขึ้นได้ผลัก
อ่ะเอาฟามิโก้
ดีไซน์แล้วดีไซน์แล้วอย่าพี่ใหม่ขึ้นได้เร็วเร็วดีไซน์เร็วเร็วดีไซน์พาพี่ใหม่เร็วเร็ว พี่แก้วแล้วพี่แก้วพัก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 อย่าพี่ใหม่ขึ้นได้ แล้วพี่แก้วพักพี่แก้วพักขึ้นมาแล้วดีไซน์พักพี่ใหม่จะขึ้นได้แล้วพี่ใหม่จะขึ้นได้แล้วแล้วช่วยกันเออ พี่ใหม่คลองฟามิงโก้ได้แล้วนะทุกคนเรียบร้อยเลย